เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยอยู่ไหมครับมินิเกมถุยไม่ใช่อยู่ใน Minecraft Infest นะครับผมอยู่กับ โอนะครับผมเป็นหัวแคนของแคนเรานั่นเองสวัสดีครับโอ โอมึงจะเงียบทำไมโอ
มีคนอยู่ไอ้สัส
อ๋อยิงคนอยู่เฮ้ยรายการกูเขาไม่พูดคำหยาบ
เหรอ
รายการกูเขาแบบพูดเพราะสนอหูใช่ไหมเฮ้ยกูเจอคนแล้วอ่ะโอ
เพื่อนไม่ตอแหลเพื่อน้
โอ ไม่ตายไม่ตายสองนัด อยากได้คิดว่ะ มันจะได้แบบคิดเหมือนกันหรือเปล่า
ไอ้สัส
เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใครยิง
เออ ตัว มายิงมีคนอยู่ข้างหลังยิงเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยโอไอจีจียูนั่นมาว่ะ
เพื่อเดท
มึงมาฮะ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  ถอยตะ
วายวายวาย
มันลุมอ่ะโอ
กูก็เจออย่างเงี้ยแหละเว็บแต่กูเจอสาม
เดี๋ยวมาไปพร้อมกันมามึงอยู่ไหน
หน้าเซฟ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะรอกูด้วยรอกูด้วยงั้นถ้าจะไปไปพร้อมกันเลยมา อันตรายว่ะอยู่กับพวกนี้มันเล่นเก่งกันไหน ไหนหน้าเซฟมึง โอ้โหดูมันใส่ว่ะกูมีชุดนี้อยู่ดีว่ะลืม แป๊บนึงนะเฮ้ยโอ้รอกูด้วยรอกูด้วย โอ้
ปะปะปะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกูจำได้ว่าโอ้ยกูมีชุดนี้อยู่นี่ว่ะ อะโถเอ้ยลืมไปเลยโอ้โหถ้าไม่เห็นมึงใส่นี่กูไม่รู้เลยนะไปเดี๋ยวแป๊บนึงเอานี่ไว้ไป เนียนไหมโอ้มาเร็วมาเร็ว
ไม่เนียน
โอ้ โอ้ <laughs> ตรงนี้มันไม่ค่อยเนียนอ่ะต้องไปในป่าลึกๆอ่ะมันถึงจะเนียนป่ะ
เออ
อย่าถือปืนให้พวกมันเห็นละกัน
เฮ้ยมาแข่งกันดีกว่าใครสโลว์คิวได้เยอะที่สุด
ได้แข่งกันคิวนะมึง
มึงรู้ป่ะกูจะทำยังไงเวฟ
กูไม่รู้แต่มึงอย่าใช้กลแล้วกันเราไม่ได้ตุ๊ดเว้ยเราอย่าไปใช้
แหม กูไม่เคยใช้กลเพื่อน
นะหนึ่งคิวแล้วเห็นไหม
อันนั้นมันไก่ไม่นับไอ้สัตว์
เอาไก่ไม่นับอีกโอ้เจริญ
เอาคนเทพ
เอาคนเทพๆใช่ไหม หนึ่งแต้มอ้าว <laughs> มัวแต่ยิงไอ้โอตัวเองโดนยิงเฉยเลย
แต้มพอ นี่หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้ว
เฮ้ยกูได้หนึ่งแต้มแล้วโอ้กูข้ามกูยิงมึงเมื่อกี้
ไม่เกี่ยวไอ้สัส
<laughs> อะไรวะมัวแต่ยิงไอ้โอโดนยิงเฉยเลยไอ้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย
มึงยิงกูไปสามมันอ่ะไอ้เดียว
โอ้โถเอ้ยมัวแต่ยืนดูมึงเนี่ยเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วอยู่ที่เดิมปะฆ่าตายหมดยัง
ตายแล้วตาย
ตายแล้วใช่ไหมมึงตายหรือเขาตาย ตอบสิ เฮ้ย กูไอโอตายชัวร์
นี่สองสองสอง
นั่นไงเจ็ดฆ่าได้ด้วยว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
แหมไอสัตว์พูดอย่างนี้ก็โดนทีบด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวใครยิงกูวะเฮ้ยมันเห็นได้ไงเนี่ย อ้าวโถ่เอ้ย สายเนียนเหรอฮะสายเนียนเหรอ สายเหรอฮะ กวนตีนเหรอครับเห็นด้วยเหรอ อุตส่าห์พรางตัวมาดิบดี มีท่าทีว่าจะเห็นเราด้วย โอเคโอเคโอขอ
แอบแต่เว็บกูแอบละ
กูก็แอบแล้วเหมือนกัน
มึงไปไหนวะ อยู่ไหนวะ
แอบอยู่ตรงต้นไม้อะโอ
กูก็แอบตัวต้นไม้เหมือนกัน
ไม่ได้ขอแอบ
แต่ให้เว็บมันเห็นชื่อนะระวังนะถ้ามันส่องปืนไปหามึงยิงเลยนะ
ถ้ามันส่องปืนมาหามันก็จะเห็นชื่อรู้แล้วอันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มา
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยโคตรเนียน เฮ้ย เรียบร้อยเก็บดิครับ
ตรงไหนเวฟตรงไหนวะ
ตรงทางเดินตรงเซฟเลยอะโอ้โคตรเนียนเลยโอ้ โอ้
อ่ะกูไม่แอบอะ
เฮ้ยเฮ้ยกูแอบอยู่โอ้โอ้โอ้โคตรเนียนเลยโอ้ การพรางตัวที่สุดยอดนี่ไงโอ้เห็นกูไหมเออนั่นแหละ เออ เงียบๆไว้
ไม่มีการฟังตัวขั้นสุดยอดด้วย
เงียบๆไว้เงียบๆไว้มึงเงียบๆเฮ้ยโอ้โหมึงไปพรางตัวอยู่ตรงหินเขาคงไม่เห็นมึงเหรอเนาะอ้าวเรียบร้อย
เนี่ยไม่เห็นจริงไหม ไม่เห็นเห็นไหมไม่เห็น
<laughs> ไม่เห็นไม่เห็น
นะ
เรียบร้อย
ไปไปที่
ตาไม่ดีก็ตายไป ตาไม่ดีก็ตายไปเฮ้ยเดี๋ยวไปดู
นี่คือการแอบเลย
การแอบที่ดี
มึงเห็นกูปะเห็นกูปะ
เดี๋ยว ไม่เห็นอะมึงวิ่งไปตรงไหนแล้ววะ
เห็นปะเห็นปะ บนภูเขาบนภูเขาเดินมาหน่อยดิ
โอ้ยไม่เห็นหรอกบนภูเขากูไม่เห็นแกขนาดนั้น
ไม่เดินมาหน่อยดิมันจะเห็นกูเว้ย
เนี่ยวะ
ทางหน้าเซฟอะด้านหน้าด้านหน้า
หน้าเซฟเหรอ นี่เหรอ
เออเห็นปะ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 กูเนียนปะ
อ๋อเห็นเฮ้ยกูว่ากูแอบ เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงกูช่วย กูสารละแน่อ้าวชิบหายมันตายก่อนวะ เฮ้ย ก็
เวฟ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 
เอามาให้หมด แคนเลยไป <laughs> เอามาให้หมดแคนเลยไป เฮ้ยโอ้ใครโอ้ไก่ โอ้หลังมามันเข้าเอ้ยเรียบร้อยตาย
ไอเวฟอย่ายิงมันดิอะไรวะ
อะไรมึงจะมีดฟันมันเหรอ
เออเมื่อกี้มันไก่น่าจะเอามีดฟัน
เฮ้ยไม่เป็นไรยิงไปเถอะ แป๊บนึง เราขอพางก่อนโอ้มึงพางดิมึงอย่าไปอยู่งั้น เราต้องมาโชว์ประสิทธิภาพแห่งการพาง
ทางแล้ว ทางแล้ว
มึงไปเอาชุดหญ้ามาใส่ไป
ทางแล้วเนี่ย
มึงไปเอาชุดหญ้ามาใส่ไป ไอ้ชุดต้นเดียวกันด้วยนะ <laughs> ต้นเดียวกันด้วยนะ เอ้ยโอ้ รอเหยื่อเฮ้ยเหยื่อมาแล้ว เอ้ยเหยื่อ เอ้ยไม่โดนโอ้ <laughs> เรียบร้อย โคตรเนียน โคตรเนียนเลยมึงเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม
กูว่ากูต้องไปแอบบนต้นบนตรงไหนดีวะเฮ้ยหลังต้นไม้ตรงไม่ตรงเดิมละตรงเดิมมันรู้อะเฮ้ยตรงเดิมมันรู้ตรงเดิมมันรู้ต้องผัดต้นมาอีกแย่แย่ <laughs> ต้องผัดต้นมาอีกจึ๊บ โอ้โหสายเนียนของเราก็มาเว้ยโอ้ ดูครับทุกคนสังเกตโอครับผม โออยู่ไง <laughs> โคตรเนียนเลย โอเคเดี๋ยวเราจะแอบดูฮะจนกว่าเหยื่อจะอุ้ยเหยื่อเห็นวะ เฮ้ยเหยื่อเห็นได้ไงเนี่ย เฮ้ยเหยื่อตาดีเหยื่อมากี่ตัว เฮ้ยเดี๋ยวมือลั่น อ้าวโอครับผมใช้กลเลยฮะโออุ้ยมันยิงโดนกูโอ ใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งสวนมานะใส่ลูกกันนะ ปืนกูกระสุนยิงน้อยอยู่ นี่ไงเรียบร้อยเทพทูบินไปแล้วหนึ่งตัว
เวฟไปเวฟกูว่ากูจะไม่แอบแล้วเว้ย
ไม่แอบแล้วเหรอ
เออกูจะยืนตรงเนี้ยเลยกูจะแอบแบบเนียนๆ
<laughs> จะยืนเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราดักเซฟไม่ได้
เฮ้ยยืนคู่กันคู่กัน คู่กันยืนคู่กันไอ้เวฟยืนคู่กันดิทำเนียนๆด้วยคู่กัน
อ๋อเอาเป็นท่อนไม้อย่างเงี้ยนะ <laughs> เฮ้ย กูว่ากูไปแอบที่อื่นดีกว่าไหม กูว่าไปแอบตรงต้นไม้ตรงออกเซฟเฮ้ยโอมันมาแล้วโอ เฮ้ยโอมันมาแล้วว่ะโอ้มันใช้กลอ่ะมันกากอ่ะมันใช้กลเฮ้ยมันมาสองตัวจ้าเทพทูมาทำไมฮะเทพทูมาทำไมล่ะ
น่า น่า เวฟโหดว่ะ
อะโถเอ้ยให้ตายเถอะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะใครวะเนี่ย ขอแอบตรงนี้แล้วกัน
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ยแอบตรงหน้าเซฟอะแล้วเราก็รอวิ่งแบบเวลามันออกไปอะ
เฮ้ยจะไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ไง นี่ไงเวลามันออกไปอย่างเงี้ย โอ้ยเดี๋ยวมันมีไก่ยิงข้างหลังเฉยเลย
ไอ้ยิงหลัง
นี่ไงยิงหัวแตกไปเด
แขนไม่เวิร์ก
หัวแตกไปเดมันมีไก่อะไก่มันอยู่อะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเค
เปลี่ยน บอสเทพทู เรียกบอสกันเลยอะโถเอ้ยเทพ
อ่าไอ้เวฟ มันเรียกกำลังเสริมมาแล้วเว้ย
ฮะ
มันเรียกกำลังเสริมมาแล้ว
เฮ้ยมันเรียกพวกมันเรียกพวก
กำลังเสริมมาแล้วสี่คน
พัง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 เลย พังพังตัวเดี๋ยวแป๊บนึง ไหนพวกมันไหนพวกมัน แป๊บนึงมันต้องมายืนดักอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็รอมันมาอะไรเงี้ยโอ
วิ่งไป เออเออเออมันไปแล้วนั่นตัว
ไหนไหนพวกมันเก่งอะไหนเทพทูนะครับผมกับไอคนที่ชื่อ G อะไรนั่นน่ะนะครับผมติดอันดับในการคิวขึ้นเป็นพันตัวโอ้โหอันดับเขาโหดจริง
มันหายไปไหนนะเห็นมันเดินมาแล้วนี่
เนี่ยวะมึงอยู่ตรงไหนอะ
เดินอยู่ตรงข้างล่าง
กูว่าเราไปหาซื้อชุดนี้มาใส่อีกไหม
ตายละ
อ้าวมึงตายเหรอ
มันตายไอ้เหี้ยกูยังกูไม่ตายหรอกกูเทพ
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสองตัวโอสองตัวโอช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อน เอาดิหลับหนึ่งโอ้ยโอ้โหมันเล่นกลน่ะ โอ้โหกากมากเล่นกลให้ตายเถอะแป๊บนึงขอยาก่อน อะโถเอ้ยไอ้กระจอกเล่นแต่กล เออแน่จริงอย่าเล่นกลเด้เออแน่จริงอย่าเล่น อ่ะไม่เป็นไรเมื่อกี้หลายคนถามพี่เวฟครับทำไมพี่เวฟไม่ใช่กลล่ะอ๋อผมทำปืนตกฮะ <laughs> ปืนที่ผมมีไอ้คิดอะหายไปแล้ว เออปืนคิดที่ผมมีหายไปแล้วนะบอกตรงๆ คือผมทำล่วงไปตั้งนานแล้ว แป๊บนึงโอ้ กูมีวิธีการดักเซฟแบบแยบยล นี่ไงไม่ต้องดักแล้วกูวิ่งเลยเนี่ยกูยิงต่อหน้าเพื่อนมันเลยเนี่ยมา ไหน เจ๋งมากโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆ ใจเย็นใจเย็นอุ้ยใจเย็นๆใจเย็นหลบหลังหญ้าดีที่สุดนะครับเพราะว่ากระสุนไม่สามารถทะลุหญ้าได้ กูใส่ลูกอยู่มึงใจเย็นดิกูใส่ลูกโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันยิงไม่โดนวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนกูวิ่งเลย <laughs> ไม่โดนกูวิ่งแล้วเฮ้ยจะปะจ้าเฮ้ยโอ้ช่วยด้วยเพื่อนเพื่อน love เพื่อน love เออมึงช่วยเอามึงไม่ยิงมันละโอ้ โอ้มึงจะทำขนาดนี้มึงปล่อยให้มันฆ่ากูเลยไป อ้าวนะไอ้ควายไอ้ควายควายเลยมึงนี่ไงเรียบร้อยตาย
กูไม่น่าเลย ไม่น่าเล่นเลย
ไม่น่าเล่นเลยถุย <laughs> กูบอกแล้วให้รีบข้าม เอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงฉันไม่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยพางกูพางก่อนเลยจึ๊บ
อะไรวะ
การพางไง การพางเฮ้ยจึ๊บจึ๊บแอบ มันวิ่งไปหากูบนภูเขาโอ
ตรงไหนวะ
บนภูเขาอะมันวิ่งไปหากูอะ แต่กูอยู่ตรงนี้ไงกูไม่ได้ไปอยู่บนภูเขาไง ฮัลโหล สวัสดี คนเก่งเอามันหายไปไหนแล้ววะ
นั่นดิ
เอ้ยมันหายไปแล้วอะโอ้เมื่อกี้มันขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วมันก็หายไปเลย อ้าวอ้าววังเวงแล้วมึงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
ยังไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่นไก่มา
ไก่มาอ๋อตกใจตกใจหมดเลย ใน การพางที่ดี นี่วะ
เนี่ยในการทางที่อ่ะดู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 กูแอบตรงเนี้ยไม่มีใครเห็นกูสักตัว
ใช่เหรอมึงอย่าตอแหลดิ
เออดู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 
เรียบร้อยหัวแตก
เออเห็นไหมเห็นปะ เนี่ยเนี่ยผ่านตัวเนี้ยไม่มีใครเห็นเว็บเชื่อกู
เหรอ ไม่มีใครเห็นแล้วมันได้เห็นทุกตัวเลยนั่นน่ะเฮ้ยมันถือคิดมันถือคิดโอ นี่ไงพวกเล่นกลไอ้พวกชอบเล่นกลไง
ได้ยิง
AR AR ก็คิด AR AR ก็คิด
ไม่ได้เดี๋ยวมึงก็บ้าไปเพื่อน
ไม่โดนชิบหายมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ฮะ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 ขึ้นไปซะ กูแอบก่อนละไม่อยู่ละ เอาอย่าบอกนะโอตายกลางอากาศ
ไม่ในทางแม่ระดับกูแล้ว
โอ้ยระดับมึงแล้วระดับมึงเนี่ยแหละยิ่งกากเลย
เว้ย
เป็นหัวแคนที่กากที่สุดใน3โลก you know
มาพูดยิ้มมาดึงๆเลย
<laughs> กูไม่อยากจะหนึ่งหนึ่งกับมึงหรอกอุ้ยโอชุดนี้มันแตกง่ายมากอ่ะดูดิ
ทำไม เออ
กด E ดูดิแป๊บเดียวจะพังแล้วอ่ะ
จริงจริง
อะไรวะกำลังยิงมันๆเลย
กูยังลดไปถึงครึ่งเลยเว้ยต้อง75%ถึง 80%อ่ะ
โอ้โหของกูลดถึงครึ่งแล้วอ่ะมันโดนคิดยิงอ่ะ
กูยังไม่ถึง กูไม่โดนเลยสักนัดคิดอ่ะ
มันใช้คิดยิงอ่ะมันโกงไอ้พวกเนี้ยสไนมันสู้เราไม่ได้ไง
เอาแสดงไหม
มึงสัตว์โอ๊ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบอ้าวเรียบร้อยพี่โอจัดครับผม เรียบร้อยผนังซัมจั๋งเลยฮะ อ้าวลอยหลังก็มา ลอยหลังก็มาฮะลอยหลังก็มาฮะเดี๋ยวลอยหลังก็มาชิบหายกระสุนหมดฮะโอเคเรียบร้อยโอเก็บ แหมโอ
อืม
ชักจะยิงแม่นกันไปแล้วนะเพื่อน
ไม่แม่นเรายิงไม่เป็นชื่อแคนก็รู้แล้ว
น่าตบนะมึงเนี่ย
อะไร
<laughs> น่าตบนะมึงเนี่ย
ดูชื่อแคนไม่วิ
กระสุนมีป่ะกระสุนมีป่ะเอามึงใช้กระสุนอันนั้นเหรอ
เออใช้สองอย่างเลยเว็บกูต้องการทั้งสองนะ
เฮ้ยกูอยากลองใช้ดีป่ะ
อะไร
VS
ยิงสองนัดตาย
นั่นไง <laughs> VS โคตรกากเลย โอ้ยแบ่งให้กูบ้างก็ได้มั้งกูสาเห็นก่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวแบ่งแค่
มึงให้กูลองยิงกับมันก่อนได้ไหมสักตัวสักตัว
ได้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 
มึงพิมพ์ท้าแคนมันดิ ลองพิมพ์ท้าแคนมันดิโอ เอ้ยอ้าวเพื่อนกูหาย
กูไม่น่าเล่นเลย
เอ้า
<laughs> มันลอยแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยมันใส่ชุดเหมือนเราอ่ะโอ มันใส่ชุดเหมือนเราอ่ะโอ เอามันเอาชุดแบบเรามาแต่ไหนวะ เฮ้ยเทพทูเทพทู เทพทูไม่ใช่เทพทูอ้าวเฮียกูดูผิดเฉยเลย <laughs> ไม่คนในแคนมันเหรอ เซฟหนึ่งเหงาก็บอกไว้เหงาละจ้าเหงาละจ้าพี่โอพี่โอเหงาละจ้าใจเย็นนะจ้าค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
อืม
เราต้องยิงกันทีละนัดสองนัดก็ว่ากันไป นี่แหละเทพถู <laughs> ไอ้เหี้ยกูตายเฉยเลย เฮ้ยมันยิงโดนได้ไงวะ
เฮ้ยไม่ต้อง มีใครอ่านแชทนะเมื่อกี้เนี่ย
<coughs> อะไรนะ
ห้ามอ่านห้ามอ่าน
ห้ามอ่านแชทเหรอทำไมอะ
เออเออขนาดไม่ต้องอ่านเชื่อกู
เซิร์ฟหนึ่งเหงามากเว็บอยากเสียตูด มึงจะเขียนว่าเขียนตุ๊ดหรือเขียนตุ๊ดไอสัตว์ ไม่เคย โกงใครนี่เซิร์ฟเราไม่เคยโกงใครฮะแต่เคยแต่ปล้นคนอื่น ปะ ได้เวลาลุยแล้วโอมันใส่ชุดเหมือนเราเลยอะ เออมันเอาเงินมาจากไหนไปซื้อชุดนั้นวะหรือว่ามันแข่งชนะที่สองมาได้เหมือนกัน
มันแค่50หูยูเวฟ
ฮะ
50หูต่อหนึ่งตัว
อันนี้โอหรือใครวะ
ต่อตัว
เอาปืนกูไปยิงไหม
เอาดิ
ถ้ามึงจะยิงแม่นขนาดนั้นนะ เราจะมาดูนะครับผมการเล่นสเต็ปของโอนะครับผู้ยิงแม่นแต่ยิงไม่ตายครับผมยิงได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงเลย
เอาปืนมึงมาดิจะเล่นให้ดู
โอเคเฮ้ยยศข้างบนหัวมันเป็นปีกอะ
อืม
ว่ามาแลกตรงนี้ไม่ปลอดภัยหรอกมั้ง บนภูเขาปะบนภูเขาไหม
ตรงนี้ได้ เออได้
เออมา ต้องหนีภัยขึ้นไปบนภูเขาก่อน เผื่อมันมีคนมาไง เร็ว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  มานี่มานี่มานี่ตามมาตามมา
บนภูเขาก็ไม่เว้น
นี่ดีแล้ว โอ้โหบนภูเขามึงก็ยังจะขึ้นมาเนาะ มา เฮ้ยถ้ากูโยนปุ๊บกูตายทำไงเนี่ย
เออเก็บไม่เป็นไร
โอเคได้ยัง เฮ้ยเอาไว้ในช่องนั้นด่วนๆเลย
ได้ละ
เอาไว้ในช่องนั้นด่วนๆเลย
กูระดับไหนแล้วเพื่อน
มึงก็ระดับติ๊กต่อยแล้วโอ
เรียบร้อย
มา โชว์ดิโชว์ดิโชว์สเต็ปการยิงดิโอโอมาแล้วโอหนึ่งตัวโอโอ้ยมันใช้กลอะ
เอาของทิ้งแป๊บ
เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งตัวครับผมพี่โอของเราหัวหน้าแคน fuck you ไม่ใช่ fuck you นะเรียกว่าอะไรนะหัวหน้าแคนอะไรนะควาย you
เวฟกูไม่ไหวนะไอสัตว์สามตัวใช้คิดไอ้เหี้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยโอชิบหายแล้วกูไม่มี
ว่ามันใช้คิดอ่ะมันใช้คิดสามคนเลย
มันสองว่ะ ชิบหายเดียวอุ้ยเดี๋ยวมันลุมกูว่ะมันสองตัวว่ะมาช่วยด่วนๆเลย
อืม
โอ้โอ โอ้โอหนึ่ง หายหนึ่งแล้วหายหนึ่งแล้ว หายหนึ่งแล้วไม่ตายแหมถ้ากูมีปืนนั้นนะกูเก็บมันหมดแล้วนะเนี่ย เอาไม่ตาย
ประเด็นคือกูโดนคิดยิงตาย
เออนั่นกูตาย โอ้มัวปืนกูขึ้นมา
แต่แป๊บเดี๋ยวขอยืมด้วยกัน
เออกูยิงเขาไม่ตายไงประเด็นน่ะถ้ากูปืนนั้นมันตายแล้วไง
อืม
ถ้ากูเอาปืนนั้นมันตายไปแล้วไงแต่กูไม่ได้ใช้ปืนนั้นไงโอ้
อ๋อ
มึงต้องเข้าใจกูหน่อย
<laughs>
แต่ตอนนี้มึงเก็บมันให้หมดก่อนได้ไหม
อยู่ไหนกันไม่รู้
มันอยู่ตรงนั้นที่เดิม
ตรงไหนบนเขาอ่ะ
ไม่ตอนแรกกูอยู่บนเขาแล้วพวกมันปีนขึ้นมาหากูเลยยิงมันทิ้งออกไปแล้วมันก็ยิงกูสวนกันมาแล้วกูก็ตาย
อืม
เออนั่นแหละเราต้องไปหาที่แอบว่ะเฮ้ยใครวะน่ะขึ้นบนภูเขาไป ใส่ชุดพรางด้วย โอหรือมันวะ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใครยิง
มันกูยิง
เฮ้ยว่าจะโห
ตาย เพื่อนขอโทษ
เอาปืนกูมาเลย เอาปืนกูมา ปืนกูไอ้สัตว์ มึงเอาปืนกูมาดิฮะ
ใจใจใจ
มึงอยากตายยังไงฮะฮะฮะ อยากเอายังไงล่ะโอ้ฮะโอ้เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคิด
ไม่มีอะปืนกู
เหมือนกันหรือเปล่า
ไม่จบอันนี้ไม่จบ
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูบนมันไม่มาว่ะ พวกมันไปไหนหมดวะ เจอแต่ไก่ ยิงนัดเดียวก็ตาย แน่กวนตีน
ขอโทษ
กวนตีนแน่กวนตีน
กูนึกว่ามัน กูนึกว่าไอ้เน่งกูนึกว่าไอ้เน่ง
มึงไปเติมเซิร์ฟให้ครบ8,000ไปแล้วมึงก็เอาปืนนั้นคนละกระบอกเลยกับกู
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เติม
<laughs> ไม่ แพงใช่ไหม
ตรงนี้กูยากจบอยู่ไอ้สัส
บ้านกูไม่ได้รวยใช่ไหม
ใช่
เอ้ยไปกูเดี๋ยวเราท้าได้ จี เฮ้ยเดี๋ยวมันมา มันใช้แต่ไอเนี่ย ใช้แต่กลน่ะตุ๊ดว่ะ เออ วันหนึ่ง โอ้โหโอเก็บเรียบโอ้โห หันหน้ามาดิโอ
อืม
หันหน้ามาโอ้โหเห็นหน้าเงียบๆแบบนี้ก็ฟาดเรียบนะครับ
อืม สัตว์
โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับโอมานี่ดิ
ปะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ปะ
มาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนไปแล้ว
มา
มาเร็วมาเร็ว ถ่ายรูปพังตัวพังตัว เนี่ยพังตัว <laughs> พังตัว แชะโอเคเรียบร้อยนี่หล่อเลยมึงเอ้ย